เอาดูเอาดูมือหน่อยมานี่ อันนี้มือเขานี่ นี่ดูสิครับเนี่ย มีแค่นี้เองมีมีแค่นี้เองจะงอยเดียวนะฮะนิ้วเดียวไม่เหมือนเรานะเรามีห้านิ้วนะครับ นี่เราก็จะ เอาเนี่ย แล้วก็ดูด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 ให้มันเด้งขึ้นมานะ ดูซิว่าเขาจะมีความสามารถพาช้างของเขาไปได้หรือเปล่า เอาเนี่ยเอาเนี่ยไม่ต้องบอกเอาเนี่ย เอาจะเห็นตังเหรียญไหมครับ
เก็บแล้ว เก็บแล้ว เก็บเก็บเบน เบน
เอาเอาเอาเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เก็บเก็บเก็บ
เห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้วเฮ้ย
มา
เฮ้ย
ได้แล้ว
ไหน สวัสดีครับผมอยู่กับพวกเรา YouTube Ole Fc Thailand ครับ อยู่กับพวกเราและ แฟนเพจนะครับแฟนเพจสายแข็งนะครับแฟนเพจช้างไทยสายแข็งนะครับ วันนี้ผมจะพา ท่านผู้ชมนะฮะ มาดูความสามารถ ของ ควานจิ๋วนะฮะ ควานจิ๋วเนี่ย
มาเอ้ย
เขาจะ เขาจะขึ้นไปข้างบนนี่เนี่ย ไปข้างบนนี้อยู่บนนี้อยู่บนคอนะฮะอยู่บนคอแล้ว จะพา โอเล่เดิน เดินเอ่อ ประมาณว่า
เดี๋ยวซิกแซก
เดิน เดินซิกแซกตามแนวที่ผมเอา สิ่งของมาวางไว้ บางทีก็ให้เดินข้ามนะฮะแล้วก็เดินแบบ เราจะตั้งของอย่างนี้เขาก็จะเดิน หลบ เอ่อเหมือนนักบอลเขาเลี้ยงลูกบอลหลบไปหลบมานะครับแล้วก็ ด่านสุดท้าย มีเก็บของด้วยนะครับ มีเก็บของด้วย เดี๋ยวเราจะให้เก็บ ของที่ยากๆอย่างเช่นเหรียญ เงินเหรียญนะครับผมถอย กินหญ้าอยู่ <laughs> เงินเหรียญยากเลยนะครับผมเพราะว่ามันเป็นเหรียญกลมแบน อ่าแล้วเวลาเก็บเนี่ย เขาต้องใช้งวงของเขาใช้งวงเขา ดูด นะฮะเพราะว่าเพราะว่าเหรียญนี้มันอยู่กับมันอยู่กับ กับพื้นใช่ไหมครับ
คนยังเก็บยากเลย
เออใช่เออแล้วช้างเขาเขามือของเขานะฮะดูดูมือเขาสิอืมเนี่ย มือของเขาคือเอามาเอาเอาดูเอามือมาดูหน่อยดิมามานี่มา เอาดูเอาดูมือหน่อยมานี่ อันนี้มือเขานี่ นี่ดูสิครับเนี่ย มีแค่นี้เองมีมีแค่นี้เองจะงอยเดียวนะฮะนิ้วเดียวไม่เหมือนเรานะเรามีห้านิ้วนะครับ นี่เราก็จะ เอาเนี่ย แล้วก็ดูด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 ให้มันเด้งขึ้นมาอ่ะ แล้วเราจะตามรอดูควานจิ๋วของเราว่าเขาจะ ทำ หน้าที่ที่ผมมอบมอบหมายให้นะครับมอบหมายให้ ดูซิว่าเขาจะมีความสามารถพาช้างของเขาไปได้หรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเอา แบบนี้ดีกว่าเราเรามีอุปกรณ์แค่นี้เอาอุปกรณ์ที่บ้านนะฮะเป็นเก้าอี้นะฮะง่ายๆ เออนี่เอาเราจะเอาแค่นี้ อะไรที่มันง่ายๆครับนี่ถังน้ำถังน้ำโอเค เดี๋ยวเราจะเอาถังน้ำไปวาง เรา เราจะเอาถังน้ำไปวางไว้ตรงนั้นแล้วให้ควานจิ๋วเขา ขึ้นขี่ช้างของเขาไป ไปทำกิจกรรม <laughs> ไปเดี๋ยวผมจะเอาถังไปวางก่อนนะครับ เออ เราก็จะวางตรงนี้ ดูสิว่าความ ความกว้าง ดูทุกคน ดูดูนะทุกคน ทุกคนดู มัน จากเล็กเราต้อง เราต้องอย่างนี้ก่อน นี่นี่นี่แค่นี้นะแคบแคบแค่นี้นะนะดูเขาจะก้าวมาช้างตัวเริ่มตัวใหญ่มาเริ่มเทิมนะครับเขาก็จะเดินมาตรงนี้ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ จะเป็นยังไงเขาต้องเดินไปอย่างนี้นะครับเราต้องให้เขาเดินไปอย่างนี้นะครับ โอ้เราเราทำไมเราทำทำแคบจัง จะไปได้เหรอเดี๋ยวลองดูก่อนนะ อึบอึบอึบขึ้นไปแล้วฮะอึบอึบนี่ควานจิ๋วของเราอึบ
เก็บแล้วเก็บ
เก็บอะไรก่อนเอ่ย
เก็บ
อ๋อทุกคนนี่ เอา
ไปฮะ เก็บแล้ว เก็บ เก็บแล้ว
เอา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 
อ่ะ เออ เออ
ต่อไป
เก็บแล้ว
เบกกี้
เก็บแล้ว เก็บเออ
เบกกี้
ได้แบงค์แดงและแบงค์เขียว โอ้ ได้ทั้งสองแบงค์แล้วตอนนี้
ไป
เอา
<laughs> ดีใจดีใจ
เอาเนี่ยเอาเนี่ยไม่ต้องบอกเอาเนี่ย เอาจะเห็นตังเหรียญไหมครับ
เก็บแล้ว เก็บแล้ว
ตังเหรียญเล็กมากเลยอะ
เห็นไหม เห็นตั้งเหรียญไหมเก็บแล้ว
โห สุดๆอะ
เก็บแล้วเก็บแล้ว
เหรียญสิบครับเหรียญสิบคือ คือเหรียญที่ใหญ่ แล้วนะครับมาดูเหรียญห้าเนี่ยอันนี้คือเหรียญสิบนะฮะเนี่ยนี่ดู หนึ่ง สอง อ่ะ
เก็บแล้ว เก็บเก็บเบน เบน
เอาเอาเอาเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เก็บเก็บเก็บ
เห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้วเฮ้ย
มา
เฮ้ย
ได้แล้
ไหน
ว
<laughs> เก่งจังเลยเอาเหรียญห้าครับเหรียญห้า
เรียนห้า
โอ้โห
ไปเลย
นี่เหรียญห้าครับทุกคน
เก็บเร็ว
ทุกคนดู
เก็บเออเก็บ
โอ้โหเห็นแล้ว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  โอ้โห
เก่งจังเลยคะ
สุดยอดสุดยอดสุดยอดนี่มาดูครับเหรียญนี้
เหรียญบาทนะเหรียญเล็กที่สุด
เนี่ยเหรียญนี้ครับเหรียญบาทครับ
อ่ะเก็บ เบนเก็บ
โอ้เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้วโอ้โหได้เฉยเลยโอ้ โห
อืม
อัศจรรย์เลยพี่น้อง อ่ะทีนี้ ปูเป้จะต้องเดินมาตรงนี้ นี่ มาตรงนี้เลี้ยวนี้ไปนี่ ไปนี่ไปนี่ไปนี่แล้วเข้านี่ อ่ะ จะให้เขาเดินมาอ่ะดูสิครับแคบๆนะครับผมตั้งไว้แคบมากเลย ดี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  เอา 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 เอ้ยโอ้โห
เบน เบน
โอ้โหดูสิครับทุกคน
เบน
เฮ้ย เฮ้ย
เบน
เฮ้ยแล้วเขาต้องเลี้ยวมาอีก เขาต้องเลี้ยว มาแคบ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 เข้ามาโอ้โหไม่โดนนะครับไม่โดน
ไปเลย ไปเลย
ไม่โดนไม่โดน ไม่โดนนะครับ
เบน
ไม่โดนอ้าวนี่เขาตักตักก็ตักตักน้ำนะครับ
ตักแล้ว
ตักน้ำ
ตักแล้วตักบนสูง
โอ้โห
ตักเป้าตักเป้าแน่
ตักแล้ว บนสูง ตักบนสูง บนสูงแล้ว ตักบนสูง
เออ โอ้โห ทุกคน
กองเปียก
กองเปียกเลย
กองเปียกเลย ใช่ค่ะ
เอาเดินกลับเหรอ
ใช่ค่ะ
นะเดินกลับเอาเอาเอา
นี่เลย
โอ้
เฮ้ย เบน
จำเสียงดัง
เอา หนึ่ง เดินไป เอา เอา
อืม
แยบลงเร็ว แยบลงเร็วเร็วเร็ว แยบลงเร็ว แยบลง เป่าน้ำ แยบลงเร็ว แยบลง แยบลงเร็ว แยบลง เออ ขอบคุณค่ะ
ไหนมาถามก่อน เอ่อ ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ เพราะว่าเหรียญมันเป็นเหรียญเล็กมากเลยดูสิ
<laughs> แต่โอเล่สุดยอดเลยนะใช่ไหม
ใช่
โอเล่สุดยอดเลยนะอืม
นอนกินหญ้าเฉย
<laughs> ตื่นเต้นหนูกลัวทำได้ทำไม่ได้ไหม
กลัวค่ะ
กลัวโอเล่เขาไม่ฟัง
ใช่ค่ะ
เขากลัวเขาไม่ทำตามที่เราบอก
ใช่
อืมแต่ว่าเขาก็ ทำตามที่เราบอกเนาะเขาเก่งมากเลยนะสุดยอดเลยช้างเนี่ย
อืม
<laughs> เหนื่อยไหม
เหนื่อยค่ะ
เหนื่อยอะไร เกรง
ใช่
ตื่นเต้น
หัวใจเต้นตุบ
<laughs> เออ โอเคครับเดี๋ยวเราก็จะ ไปถ่ายคลิปต่ออีกนะสำหรับคลิปนี้ก็
ๆอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดชมคลิปและใหม่ๆของพวกเราค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย